สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ป้าอ้อยสิมาชวนกิน เมี่ยงคำนะคะ เมี่ยงคำ เมี่ยงคำเนี่ยเป็นสมุนไพรนะคะเนาะ บางคนอาจจะบ่มักดอกเพราะว่ามีแต่ผัก <laughs> ผักนะคะ เนี่ยเอ่อเมี่ยงคำเนี่ยจะกินกับ ตัวเนี่ยตัวเอกเลยค่ะนี่คือ ใบชะพูนะคะ ขิงที่เฮาเฮ็ดกับข้าวเนี่ยค่ะขิง ตัวนี้ก็คือ มะพร้าวคั่วนะคะ ก็จะมีถั่ว ลิสงคั่วนะคะมี มะนาว มะนาวสดหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆพอดีป้าอ้อยก็เลยเสริม เม็ดมะม่วงนะคะเข้าไป ชอบทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์ นะคะ ก็เลยเสริมเข้ามา มันมีหลายอย่างนะคะ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็คือใบชะพูเนี่ยแหละค่ะ ถ้าบ่มีใบชะพูก็คือบ่แม่นเมี่ยงคำ นะคะ เขาก็สิบ่เรียกว่าเมี่ยงคำอันนี้คือน้ำ เอ่อตัวน้ำจิ้มของเมี่ยงคำนะคะ บางคนอาจจะบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะว่ามันจะออกรสชาติแบบใด ป้าอ้อยก็นานๆกินที่ ก็ยังบ่รู้คือกันนะคะว่าจะออกมารสชาติจั่งใด อันนี้ก็จะเสริมด้วย อันนี้เสริมเข้ามาค่ะคือแคบหมู นะคะแคบหมู ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ สีสันสดใสข้าวเกรียบ เสริมเข้ามา กินกับ แล้วก็จะมีสมุนไพรอีกตัวก็คือ ดอกอัญชันนะคะดอกอัญชันสีม่วงเนี่ย มันอยู่ริมสระน้ำป้าอ้อยนี่แหละ เห็นมันบาน กำลังขยายเยอะก็เลยเด็ดมากินกินได้กินได้กับส้มตำกับอิหยังก็ได้นะคะดอกอัญชันเนี่ยมีประโยชน์นอกจากเข้าสิมาเฮ็ดเอ่อ เอ่อเป็นเป็นน้ำชา น้ำชาของดอกอัญชันหรือทำเป็นน้ำ น้ำ น้ำหวานน้ำเชื่อมอะไรก็ได้ที่เฮาเอามาเฮ็ดเป็น เอ่อ เป็นเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มชนิดต่างๆนะคะ เดี๋ยว ป้าอ้อยสิลองกินแหนมเอ่อกินเมี่ยงคำนะคะ เนี่ยนะคะเราจะเด็ดเอาใบ ไอ้ใบชะพูนี่พอดีอันที่เราซื้อมาน่ะมันใบใหญ่ๆนะคะ แต่พอดีมันบ่สดแล้วอันซื้อมาหลายมื้อแล้วนะคะ ก็เลยไปเด็ดเอาใบชะพูอยู่ข้างสระนี่แหละค่ะที่ปลูกไว้เนี่ย มันก็เลยใบบ่ค่อยใหญ่ค่ะ ใบน้อยๆเพราะว่าเราปลูกแบบบ่ได้ใส่ ปุ๋ยใส่อิหยังมันเลยปลูกแบบเกิดธรรมชาติค่ะ มันบ่ตายก็ ก็ดีแล้วนะคะเนี่ยเราปลูกไว้เราบ่ได้ดูแลมันเลย ใส่ใบชะพลู อ่ะสองใบเนาะ ใส่ขิง ใส่มะพร้าว เม็ดมะม่วงถั่วคั่วนะคะ มะนาว แล้วก็ตัก ใส่เข้าไปเหมือนกับเรากิน แหนมเนืองเหมือนกับเรากินเมี่ยงปลานะคะ หงายขึ้นอีกหน่อย พอ จะได้เห็นนิดนึง อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อย จะออกมัน มันกรอบของถั่วคั่ว โดยเฉพาะเนี่ยมะพร้าวคั่วค่ะ จะหอม หอมแล้วมันกลมกล่อมกับน้ำจิ้มนะคะ แก้มแคบหมูเข้าไปหน่อย อืม เหมือนกับน้ำจิ้มอันเนี้ยเหมือนกับน้ำจิ้มข้าวเกรียบเลยค่ะ แคบหมูค่ะ
รุ่นใหม่บ่ตัดเด้อ ถ่ายได้ตลอดเวลา
อืม อืม รสชาติของ แคบหมู กับน้ำจิ้ม มันแซ่บแบบบอกบ่ถูกเลยค่ะพี่น้องเพราะว่า มันเป็นน้ำจิ้มของเมี่ยงคำเนาะค่ะเนาะ เราก็ไม่เคยกินกับ แคบหมูเลย แต่ว่าไอ้ป้าอ้อยเห็นมีอยู่ป้าอ้อยก็เลยขอไม่กิน เอามาใส่น้ำจิ้มมันจะออก อืมออกแซ่บ แบบ บอกไม่ถูกไหมค่ะมันแซ่บแบบ เอาคำใหญ่ขึ้น เมื่อกี้มันคำน้อยพอนะคะ ดำๆนี่คือ มะพร้าวคั่วนะคะเพื่อนๆใส่ขิงเยอะขึ้นเริ่มคำใหญ่แล้วด้วยค่ะนี่เริ่มคำใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ มะนาวใส่สีกเดียวกับสีใส่สองนะคะ ตัวยังครบ แล้วก็ตามด้วย น้ำจิ้มเยอะหน่อย เพราะน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะออก หวาน เพราะ ออกหวานเพื่อให้มาตัดกับ พวกผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะรสของขิงของมะนาว ตัดกัน นะคะหน้าตา อืม ดอกอัญชันสด กลีบสวยๆนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ อาหาร ที่เป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะเนาะ เวลาเราเคี่ยวนะคะ มันจะออก พอเข้าปากปุ๊บ มันจะ หอมกลิ่นมะพร้าวคั่วนะคะ กลิ่นมะพร้าวคั่วนี่จะนำ หอมแบบ กลิ่นมะพร้าวคั่วนะคะ มันจะหอมแบบ พอหอมตรงนี้เสร็จกลิ่นมะนาวจะตีขึ้นมา กลิ่นมะนาวหอม กลิ่นขิงผสมเข้ามากับน้ำจิ้มนะคะ ความมันของเม็ดมะม่วงเนี่ย พอเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะแบบ ผสมผสานกลมกล่อมกัน แบบเป็นอะไรที่ฟินมาก ต้องลองไปนะคะ ลองไปทานดูนะคะ ลองดู คนที่ชอบ สมุนไพรหรือ รักสุขภาพนะคะ เต็ม น้ำจิ้มเขานี่จะออกเหนียวนะคะ จะออกออกค่อนข้างจะเหนียว อันนี้คือเมี่ยงคำ ถ้ามีปลาเข้ามาก็จะเป็นเมี่ยงปลานะคะ คล้ายๆกันแต่ไม่มีปลา เราก็จะเอาแคบหมูนะคะเข้ามาแทน กินอยู่ผู้เดียวนะคะ กิน กินเป็นสิบสิบคำนะคะ <laughs> เมี่ยงคำ มันกำลังมันกำลังเพลินนะคะ ก็ไม่อยากขาดตอนก็ได้ นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนๆที่เราติดตามกันมา ป้าอ้อยก็จะเข้าไปดู ในคลิปเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเม้นให้ป้าอ้อย ป้าอ้อยก็จะเข้าไปดูให้จบคลิปเลย เพื่อสะสมเวลานะคะ เราเปิดไว้เราอาจจะ ทำโน่นทำนี่ให้จบคลิปแล้วเราค่อยกดไลค์กันนะคะ กดติดตามกดไลค์กด เม้นมาว่าจะให้แก้ไขอะไรตรงไหน นะคะ เพื่อจะได้เดินหน้าไปด้วยกัน เดินไปพร้อมๆกัน ช่วยดันกันนะคะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝาก เพื่อนๆไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ